ขับชนเลย อะไรวะเนี่ย
เอ่อ
มึงเรียกอะไรมาซ้ำมาเนี่ย ลีอ่ะเรียกว่าลีอ่ะเรียกว่าตุ้มบั้มอ่ะ
เอาเอาฮิวดิฮิวไหม มันมีบอทฮิวไหมเอาบอทฮิวมาดีกว่าเฮ้ยใครก็ได้เอาบอทฮิวมาสักคนนะช่วยกันฮิวฮิวรถอ่ะ
ถ้าขืนเล่นสามคนใช้กระสุนทุกคนแบบพอดีอ่ะ
นั่นแหละ
ไม่ต้องเล่น ไอเดี๋ยวเรียกรถถังนะกูเรียกรถไอเอทีวี
อ่า
รถข้างล่าง ไอไปขับข้างล่าง ขับขับขับชนเลย
ไปละ
อะไรวะเนี่ย
เอ่อ
มึงเรียกอะไรมาซ้ำมาเนี่ย
เอาใหม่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 มา
เกิ <laughs> ดอะไรขึ้น
เอาใหม่รีออกเลยออกเลยเอาใหม่ไอ้เหี้ย
เย็ดแมว
เอาใหม่เอาใหม่มาไม่นับอันนี้ไม่นับไอ้เหี้ย มาถึงรีบเรียกเลย
โอ้ยนี่ตาย
โยนไปคนละทิศเลย
เออคนละที่นะ
เออ
พี่โยนบนโยนล่างก็ได้
โอ้
พี่โยนซ้าย
อยู่ข้างบน
ไหนรถวะ
อยู่ข้างล่าง
โอ้ยไม่ไปไม่ได้ไปหารถไม่ได้ จอดไม่ถึง
เออ
เออ
เล่นช่วยไม่ทัน
ตัวใหญ่ไปไหนแล้วตายแล้วนี่หว่า เฮ้ย เออผมเรียก คิดว่าเห็นกัน
กระสุนเรียบร้อย
มันสามารถล้างสมองเราได้พอล้างสมองเราแล้วเราจะเดินกับเลงทาง จะเดินกับเลงไปคนละทางกับที่เราที่เรากดอ่ะ
โคตรเหี้ย อ๋อกลับด้านนะนะ
ไอ้ปืนปืนกลข้างหลัง
อืม
ที่เดิม
อู้
โดน อืมเกือบ ขึ้นรถถังไปเลย
เกลียดไอตัวที่มันแม่งเหลือแต่หัว
ไอ้ไอ้ให้ปืนไฟปืนไฟมึงอ่ะไม่ต้องใช้เยอะปืนไฟมึงอ่ะ
หัวหายเนี่ย
มันมีแค่นี้อ่ะไอ้เหี้ยปืนอีกอันหนึ่งมันหมดไวอ่ะ
ไม่ไม่ต้องใช้เยอะกูอยากรู้ว่าเผาบอสเข้าเปล่ากูอยากรู้แค่นั้นเลย
ถ้าเข้าก็ดีดิไอ้ตัวเล็กมันยังแค่ไม่จะมันแค่ไม่ค่อยตายให้เลยเนี่ย
เออแตกเออไอ้เหี้ยทางทางผ่านคือหุ่นนี่นี่
เออ เออ โอ้โหตูด
เออคือ ขึ้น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 
ต้องเลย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 
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
เคลียร์ลูกน้องก่อน
กำลังตีบวกก่อน
เอาลูกน้องก่อน ไฟกูหมดละ มองไม่เห็น มึงต้องเคลียร์ให้กูอะ
เออ แตก
เออ
เอาได้ไหนเนี่ย
มึงเรียกหุ่นใหม่เลยก็ได้นะมึงเรียกหุ่นใหม่เลยก็ได้นะมีเวลา อ้าวเราเราอย่าไปตรงนั้นเราอย่าไปตรงนั้นเราอย่าไปตรงนั้นไม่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 
บนแม่งมาบน
ไอเดียว ไอเดียวรีบไปหุ่นใหม่เลย
รอผมถอยก่อนแป๊บนึง
ถอยถอยถอย
ยิงยิงยิง
เรียบร้อย ข้างหลังให้เดียวให้เดียวจัดการเอ้ย
เออโอเคโอเคโอเคเอา
แป๊บนึงไอ้ลงก่อนแป๊บนึงจอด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  เดี๋ยวเรียกคันใหม่แล้วไม่เอา
ใช่เรียกคันใหม่ไป
มาเลยมาเลยมาเลย ลงมาเลยลงมาเลยโอ้ยไอเดียว
ไม่ลงไปเลยลงรถลงรถ
โอ้โห
เรียบร้อยเฮ้ย
ไอ้
กำลังลงกำลังลงพี่ไปละ
โอ้กูโดนลุมอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
รู้
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวยิงไง โอ้ยโอ้โหลูกน้อง ถอยถอยถอย
โอ้ยเดินไม่ออกแป๊บนึงกูเดินไม่ออก
เออเออ ถอยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
เดี๋ยวกูเรียกกูเรียกคุณใหม่อยู่ระวัง
เออหลบหลบไปทางขวาเลยหลบไปทางขวาเลย
มันเร็วยาก เออ เฮ้ยข้างล่างเหรอ เฮ้ยโทษโทษโทษพี่โทษ
เออแป๊บนึง ไม่เป็นไร แตกแล้ว
กูเล่นปืนใหญ่นี่แหละ
เออเออขึ้นไปข้างหน้าขึ้นไปข้างหน้า
เฮ้ยอาร์ตโหลดแล้วทำไมวะ
ลงลง
ไอ้ไอ้ไปผิดทางเมื่อกี้จริงๆก็ต้องไปข้างหน้า
เอาเหรอ
ไม่ถ้าเราหันยากอ่ะเราไม่ต้องไปไอเดียวไอเดียว
หน้าหน้ารถหรือหลังรถ
ไอเดียวไปไปที่อื่นเลยไอเดียว อ้าวขึ้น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 
เร็วก่อนที่ไม่มีเวลา
ไอ้เหี้ยหัวขาดมึงดูหัวขาดที่ไอ้สัตว์
ต้องถอยรถไปเนี่ยรถไปทางไหน
ไม่แน่ใจ
อย่าเพิ่งอย่า
มันมีผู้พิ
เออ ไอเดียวไม่ต้องไอเดียวไม่อ๋อไอเดียวจัดการแล้วกันไอเดียว กูจัดการตัวเล็ก
เหรอ เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ
หลัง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 ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างอีก
เคลียร์เคลียร์สองตัวนี้นะถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยไอ้ไอ้
แป๊บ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 มันมันมัน delay มัน delay เครื่องยนต์ delay
น้อยน้อย
เร็วๆอีกยี่สิบห้าตัวเท่านั้นจะผ่านแล้ว
กูเรียกตัวใหม่เลย
โอ้โห
เอ้ยขึ้นตัวเก่าก่อนขึ้นตัวเก่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะได้อยู่ละ
ไอ้เหี้ยระวังคุณระเบิด
เอ้ยเดี๋ยวมึงต้องตัวฉุกเฉินแล้วแหละจริงกูทำอะไรไม่ได้
พี่บอสพี่บอส
เปิดไอ้สัตว์คุณระเบิดจริง โอ้โหไปเรียบร้อยคุณกู
มัน
ไอ้เหี้ยคุณกู
มัน มันมันต้องยิงมันต้องยิง
เอ้ยถอยไปถอยไป ไอเดียวโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยจะพึ่ง
ไม่ไม่ทันแล้ว อีกสิบสอง
เออมันต้องยิงกันเนาะ
ใคร อีกอีกกี่ตัวอีกไม่กี่ตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไหนวะ นี่ตรงกลาง
ขึ้นขึ้นขับนี่ขับนี่เอาไม่ไม่ขับแล้ว
ลงดิลงดิไม่ได้ขึ้นดิ ลงดิพี่
เฮ้ยเราจะชนะแล้ว
โอ้ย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 โดนลุก
ไอสัตว์บอสจะโผล่มานะ
ไอ้เหี้ย โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยตัวฉุกเฉินตัวฉุกเฉินใครก็ได้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย
นี่ ไอ้เหี้ยอีกสี่ตัว
สัตว์เอ้ย
มันบอกต้องใช้กี่ตัวนะ
ตอนแรกกินมาสองร้อย
เท่าไหร่วะร้อยห้าสองร้อยห้าสิบมั้งถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ
แม่งไหลไปละ สองร้อยสิบ